สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมมารีวิวกล้องส่องทางไกลอย่างดีนะครับ กล้องส่องทางไกลอย่างดีนะครับ ของยี่ห้อ canon นะครับ มีรับประกันทุกตัวนะฮะ กล้องส่องทางไกลอย่างดี canon นะครับ นี่นะฮะ ตัวแรกนะครับผม canon เนี่ยก็คือตัวแรกจะเป็นรุ่น อ่ายี่สิบคูณห้าสิบ หรือบางตัวก็จะเป็นยี่สิบคูณหกสิบก็คือซูมยี่สิบเท่า หน้าเลนส์ประมาณห้าสิบมิลก็คือห้าเซนหรือบางตัวก็จะเป็นหกสิบมิลก็คือหกเซนในราคาเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นยางนะฮะยางแข็งอย่างดีเลยบอกให้อย่างดีทนทานพวกพวกกล้องส่องทางไกล canon ผมบอกเลยว่าถึกทนมากเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับก็จะมีปรับหลาตาหลังนะครับแล้วก็ปรับหลาทั่วไปเห็นไหมฮะเวลาเราปรับหลาทั่วไปตรงกลางเนี่ยตัวซูมเนี่ยนะฮะ มันจะช่วยในการทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยนะครับยี่สิบเท่าเนี่ย ก็ในสเปคเขาบอกในระยะประมาณเนี่ยฮะ ไม่เกินพันหลา พันหลาก็อยู่ไม่เกินแปดร้อยเมตรโดยประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้ ระยะเริ่มต้นก็ หนึ่งร้อยหกสิบแปดฟุตนะฮะ แต่เราจำค่าง่ายๆคือไม่เกินแปดร้อยเมตร ตั้งแต่ห้าเมตรนะครับจนถึงไม่เกินแปดร้อยเมตรนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะหักงอได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย เหมือนเหมือนกันลูกเล่นเหมือนกันนะครับปรับหลาตาหลังนะครับแล้วก็ปรับซูมนะครับเหมือนกันเป็นยางเหมือนกันนะครับหักงอได้เหมือนกัน รุ่นหกสิบคูณหกสิบก็คือ ซูมหกสิบเท่าหน้าเลนหกสิบมิลก็คือหกเซนหน้าเลน ในนี้สเปคก็ <coughs> คล้ายๆกันนะครับก็คือ พันหลา แต่เท่าที่ผมลองเนี่ยตัวนี้ก็จะส่องได้ไกลกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่เกินแปดร้อยเมตร ตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกินสองกิโลไม่เกินสองกิโลนะครับ นี่นะครับคือต้องบอกกับภาพใสคมชัดนะฮะภาพใสคมชัด มีตัวคล้องสายสะพายเอ่อคล้องคล้องคอ สายคล้องคอเนี่ยเรามีแถมนะฮะซองแล้วก็มีแถมให้ด้วยนะครับ ดูด้านหน้านะฮะ แต่ละตัวจะเหมือนกันนะเลนส์ใสนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปของ Canon นะครับ ก็คือตัวนี้เลยใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่เบิ้มนะฮะ รุ่นเก้าสิบคูณเก้าสิบ ก็คือหน้าเลนส์เนี่ย เก้าสิบมิลเก้าเซนนะครับ แล้วก็ซูมเก้าสิบเท่า ในนี้ลงสเปคไว้ไว้ว่า ห้าพัน เมตรก็คือไม่เกินไม่เกินห้ากิโล แต่ส่องใกล้ๆอาจจะไม่ค่อยได้นะฮะอันนี้ต้องส่องแบบระยะเริ่มต้นสัก ยี่สิบเมตรขึ้นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรขึ้นตรงนี้นะฮะจนถึงไม่เกินห้ากิโลนะครับ แต่เราใช้จริงก็ไม่เกิน สองถึงสาม กิโลหรอกสองข้ามเขาพวกนี้สองข้ามเขานะฮะ ตัวก็ใหญ่ๆกว่าพวกนี้หน่อย ราคาแต่ละตัวไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะฮะหลักร้อยจนถึงพันต้นๆนะครับผม แข็งแรงต้องบอกว่า canon นี่แข็งแรงทนทานมากถึก นะครับถึกจริงๆนะครับเนี่ยเวลาซูมก็ไหลออกมาได้นะฮะ ย้ำนะครับทุกตัวนะครับ มีสายสะพายนะครับ มีสายสะพาย มี ผ้าเช็ดเลนนะครับแล้วก็ฝาปิดหน้าหลังแล้วก็ มีซองด้วยนะครับเดี๋ยวผมหยิบซองให้ดูนะครับ ซองก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยครับ ด้านในนะฮะ หิ้วได้นะฮะหิ้วได้มีสายหิ้วได้นะครับนี่ซองมันนะฮะ ปิด ได้ปกติ มีกาวแปะนะครับ ซองมัน สายคล้องคอกับ ผ้าเช็ดเลนจะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้เลยทั้งสองชุดเลยนะครับ แล้วก็ฝาปิด ครบชุดเลยหน้าหลังนะครับ นี่นะฮะ ฝาปิดก็มีให้ครบเลยนะครับ สนใจตัวไหนนะครับก็ ทักกันได้โทรถามกันได้นะครับ อ่า ราคาก็กันเองหลักร้อยถึงหลักพันต้นต้น แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางเคอรี่ก็เพิ่มแค่ห้าสิบบาทเอง สนใจตัวไหนรุ่นไหนก็โทรถามกันได้นะครับ ก็ไว้เดินป่าไว้เที่ยวเขาได้ทุกอย่างเลยนะครับดูละครเวทงเวทีก็ดูตามความเหมาะสมว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับทั้งงานก่อสร้างงานโยธาก็ได้หมดเลย ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ